ศาลเจ้าครับศาลเจ้า เห็นไหมสวยไหม ศาลเจ้าครับผม เห็นไหมเป็นรูปภาพวาด ฝาผนังของศาลเจ้า นี่ไงสวยงามมาก วันตรุษจีนนี้เราก็ต้องมาศาลเจ้านะ ฮ่ามาศาลเจ้าวันตรุษจีน เอาไว้เจ้า ป่ายศาลเจ้านี้บ่ายแล้วก็เลยเงียบ ไปครับ ศาลเจ้าตรงสี่แยกคลองรังสิตครับ ตรงนี้นะมากับน้องมังกร ฮึบ เดี๋ยวเรามาดูศิลปะ ปูนปั้น ของศาลเจ้า แห่งนี้อะไรครับ อ่าสวยไหมครับ เปิดได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ อ่าสวยไหมครับ โอ้เปิดทาสีใหม่เลย นี่ครับผนัง ปูนปั้น รอยองค์ สวยงามมากครับมังกร อ่าสวยงามมาก อ่าอยู่ที่ศาลเจ้าวันตรุษจีนก็จะได้ยินเสียงประทัด ช่วงเช้าชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะมาไหว้เจ้าที่ศาลเจ้า ดีมาช่วงบ่ายแล้ว มีทาสีใหม่สวยงามนะครับ ศาลเจ้า คลองรังสิตเดี๋ยวเราไปด้านในกัน
เอาเสียงอะไรเสียงสี
นี่เป็นเทพเจ้าโชคลาภ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ตรงนี้มังกรเขียวครับ ตรงนู้นพยัคฆ์ขาว ก็จะมีบ่อน้ำ ตรงนี้จะเป็นเทพเจ้ากวนอูครับผม เจ้า ป้าย